โอเคนะครับ เหมือนว่าผู้ติดตามส่วนใหญ่เนี่ยที่กดติดตามผมนะครับ ส่วนใหญ่เลย คือยังไม่กดนะครับติดตามนั่นเองนะครับ ที่ตามก็คือมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับใน หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็ที่ยังไม่ติดตาม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอ่อ ก็ใครนะครับที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ผมเห็นเนี่ยสงสัยมากเลยเขาได้ท่าปักธงกัน จากเว็บไหน เนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับ เว็บใหม่ๆ ช่องพี่เสือเหรอ
ช่องไปดูอ่ะ
อ๋อ อันนี้ช่องพี่บอยนะครับ น้องพี่เสือ เฮ้ย จีบสาวท่าปักธง โอ้โห เขาเติมเว็บไหนนี่ เอ ที เอ็ม Spin โอ้ มีเพชรเยอะจัง สุ่มเว็บอ๋อเขาปั๊มเพชรได้เลยนะนี่ มีท่าปักธงด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปสุ่มนะครับ ในเว็บ เอ ที เอ็ม Spin นะครับ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเติมเครดิตมาที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันเครดิตสำหรับใครที่สอนวิธีการเติมเงิน เติมเงินด้วยซองของขวัญนะครับ ก็จะมีสอนด้วยวิธีการตรงนี้เลย ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ มีถึงหก ห้า ไอ้ ห้าขั้นตอนเลยนะ ก็สามารถมาดูกันได้นะครับ ผมโอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ที่เขาบอกอะเมื่อกี้ ที่พี่บอยเขาไปสุ่มท่าปักธงนะครับ เออ คือผมอยากได้อะ แล้วมันจะได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางเว็บก็ลดราคาจาก ยี่สิบห้า เครดิตเหลือ สิบห้า เครดิต แล้วลดมาเท่าตัวเลยนะครับ ถ้าเราสุ่มได้เพชร ได้ ห้า เครดิต เหมือนสุ่มครั้งละ สิบ เครดิต คุ้มมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยดี มีท่าปักธง แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกดสุ่มเลย ไป จะได้หรือเปล่าอะไรเนี่ย โอ้โห ได้ ห้า เครดิตว่ะ เฮ้ย ไม่เกลือ ไม่เกลือ ก็เราสุ่ม สิบ เครดิตเองอะ ถือว่าน้อยจัดๆเลยนะครับ ไปต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ ตอนนี้หมดไป ยี่สิบบาทแล้ว ถ้าปักธงนี่ถ้าขายได้ ห้าหมื่น บาทเลยนะ ทำเป็นเล่นนะ ถ้าได้นะ โอ้โห ทุกเว็บเลยครับ มันเกลือตลอดแหละนะครับ แต่มันมีโอกาสออกไง ผมเห็นเขาสุ่มได้ ผมจะมาลองกัน เฮ้ย ของแท้ไหมนี่ ยินดีด้วยคุณได้รับไอไอดีปักธง หมดไปกี่บาท ตอนนี้เหลือ เก้าร้อยห้าสิบห้า บาท ผมเติมว่าจะหมดสักพันบาท ไม่หมดเว้ย เออ ทักหาทางแฟนเพจเลยนะครับ ว่าผมได้ไอดีปักธงนะครับ ผมก็ ทักไปเลยนะครับ ว่าเขาจะให้รหัสจริงหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ผมได้จริงว่ะทุกคน โอเคนะครับ ผมก็ได้รหัสมานะครับ สำหรับ เอ ที เอ็ม Spin นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็คือผมสุ่มมาแล้วได้จริงนะครับ แล้วก็เข้าได้จริงด้วยนะครับ ของแท้ปักไปหนึ่งที โอเคนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ รักนะครับทุกคนก็ เออเขาเราเว็บเขาเนี่ย ถ้าเราสมมติเราอยากได้เงินก็รับซื้อนะครับ ก็ประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่น บาทอะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ทักไปลองดูนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับคลิปนี้นะครับ ขอคนละไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม โอเคนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการรับบัตรสร้างห้อง Among Us นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นบัตรสร้างห้องคู่หูตัวป่วนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ คู่หูตัวกวนเนี่ยเห็นปะทุกคนก็จะมีหลายๆคนเลยนะตอนนี้นะครับ ที่สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ แต่ของผมตอนนี้คือมีอยู่แล้ว สามารถสร้างได้จริงนะครับ แล้วก็อะไรประมาณนี้สร้างได้จริงแน่นอนเพราะว่าเอ่อเจมส่งมาให้ผมรีวิวก่อนนะครับประมาณนั้นแหละนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากจะมาบอกนะครับ ในคลิปนี้ก็ฝากที่จะกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเลือกไปทั้งหมดให้ด้วยนะครับ ถ้ากดกระดิ่งเลือกไปทั้งหมดนะครับ คลิปที่ผมลงแบบเนี้ยแจ้งเตือนเนี่ยก็ฝากมาดูผมต้องขอบคุณมากนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ที่ผมลงคลิปไป เอ่อ ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ โอเคประมาณนั้นแหละนะครับ เดี๋ยว เออในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ส่วนด้านกิจกรรมนะครับ สายฟรีนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม เอ่อ นี่เลยนะครับ เป็นกิจกรรมคิวให้เต็มนะครับ คิวใส่เต็มเน้นๆทุกแมตช์นะครับ ทำภารกิจครบรับบัตรไปเล่นโหมดใหม่เลย คู่หูตัวป่วนนะครับ ก็จะเป็นบัตรสร้างห้อง เออ บัตรสร้างห้องคู่หูตัวกวนประมาณนี้เลยนะครับสรุปจะป่วนหรือจะกวนนะเจม โอ้ ผมงงว่ะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆสังหารศัตรูครบ สามสิบ คนนะครับ เอาง่ายๆคือผมแนะนำให้ไปเล่น สี่ วี สี่ นะครับ สี่ วี สี่ ไม่รู้ได้เปล่านะครับ เออ เดี๋ยวผมลงแรงโชว์เลยละกันนะครับ ไป let's go โอเคนะครับจึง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 เฮ้ย ตึงช่วงนี้นานแท้ นานแท้ แลตะดึง จึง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 เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ติดหัวอย่างเดียวเลย สคริปต์นะ ผมเล่นสคริปต์หรือ สคริปต์ครับ งะของจริง ของจริง ของฟรีครับทุกคนหรือ นี่ครับ เล่นสคริปต์นะ นี่ดู เออเกิน เฮ้ยมันจะกด ซี หนึ่ง อันนี้ได้กด ซี หนึ่ง ป่าวะ เออ กดคนเดียวหรือเปล่า วันนี้ ลืมว่ะ ลืมว่ะ โดดเลยละกัน มามามาเอ้ยลืมกดอู้เรียบร้อยทีมสี่นะครับผมกดทีมสี่ผมหนีก่อน แล้วมาลงเก็บเครื่องบินเฮ้ย โอ้มีเหมือนกันวะ ทุกคนผมปวดท้อง ไม่อัดคลิปเสร็จนี้ผมจะไปห้องน้ำด่วน ผมไม่ไหวแล้ว ฮู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเกลืองแมปเออ อีเวนเอ้ย อืมพาวพาวนะคะซิมบับเบ้ ตาย สวย โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากโอเคนะครับก็ เลโชเลโช เนี่ยวอด โอเคครับก็ประมาณนี้แหละนะครับในการหาคือคิวครบสามสิบคิวห้าสิบคิวก็ตามที่เขาบอกนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าบัตรสร้างห้องนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นะบัตรสร้างห้องนะก็ไปคิวกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเล่นอะไรได้นะครับสำหรับกิจกรรมมีตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับตีสี่ถึงเอ่อตีสามตีสี่นั่นแหละวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็ยาวกันเลยสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เจ็ดวันนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับ Free Fire ใส่เต็มนะครับ World Series นะครับก็มานี่เลยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม